ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Oxygen Not Included นะ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับ VaneHide โอเค ในวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ในวันนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมดูที่อาหารของเรา ใช่อาหารของเราเนี่ยเหลือแค่ สองหมื่นหกพัน ละ อ่ะ ก็มันน้อยอะนะ เออ มันน้อย อ่า ในเมื่อมันน้อยใช่ไหมคุณผู้ชม เราก็จะมาสร้างฟาร์มกัน และก็เราจะมาปลูกไอ้เจ้าต้นนี้ครับผม ต้น arbor นะแล้วก็จะเป็นเจ้าต้น oxyfern ด้วยเช่นกัน เอาละเดี๋ยวมาดูกันที่เจ้าสิ่งนี้นิดนึงครับผม มันคือ electrolyzer ครับ อ่ะ electrolyzer เนี่ย มันใช้น้ำใสนะ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมเลยนะ ก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นแหละ อ่ะ แล้วไอ้เจ้า oxyfern ล่ะ oxyfern oxyfern เนี่ย เดี๋ยวขอไปดูในข้อมูลนี่กันแล้วกัน oxyfern เนี่ยใช้น้ำใส สิบเก้า กิโลกรัม เฮ้ย ใช้น้ำใสตั้ง สิบเก้า เลยเหรอมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม มันบอกว่าใช้น้ำใส สิบเก้า กิโลกรัมต่อ cycle ซึ่งนะสำหรับผมแล้วเนี่ย น้ำใส สิบเก้า กิโลกรัมเนี่ยมันมันเยอะนะ เออ มันเยอะมากๆเลยแหละ ถ้าหากว่าเทียบกับไอ้เจ้า electrolyzer นะ อ่ะ ไอ้เจ้า electrolyzer เนี่ย มันจะใช้น้ำใสแค่ หนึ่งพัน กรัมครับผม หนึ่งพัน กรัมต่อวิก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นแหละนะ อ่า แล้วก็ได้เป็นออกซิเจน แปดร้อยแปดสิบแปด กรัมต่อวิ แต่ลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไอ้เจ้า oxyfern เหรอ ถ้าถามถึงความจำเป็นนะนะ อ่ะ ไปดูกันที่ Overlay Oxygen นิดนึง จะเห็นได้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเริ่มแพร่กระจายนะครับ ใช่ อ่ะ มันเริ่มหนาแน่นนะนะ ข้างล่างนี่ ตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย สองวิธีครับที่เราจะจัดการกับคาร์บอนไดออกไซด์ข้างล่างนี่นะ เออ นั่นก็คือหนึ่งเลยครับ ปลูกต้น oxyfern นะ ให้มันกินคาร์บอนไปนั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าต้น oxyfern หนึ่งต้นเนี่ยมันจะกินคาร์บอนได้เท่าไหร่ตอนปลูก โอเค ดังนั้นแล้วเราทำการลองปลูก oxyfern ไปก่อนดีกว่า อ่ะ อย่างนี้นะ เราจะทำการลองปลูกไปดูก่อน ใช่ เราจะทำการลองปลูกไปดูก่อน ในระหว่างที่เรา dupe ทำนะ อ่า เราก็จะมาสร้างเป็นท่อน้ำก่อนครับ ก็คือเครื่องปั๊มของเหลวนั่นแหละนะ อ่ะ ก็ทำการวางท่อน้ำออกไปก่อน นิดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ แล้วก็ทำการต่อสายไฟนะ ไฟฟ้า ก็ลากมาจากไอ้เจ้าเครื่องผลิตไฟฟ้าตรงนี้นะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันจะพอเพียงหรือเปล่านะ ไฟฟ้าของเราเนี่ย เนื่องจากเตาฟืนเนี่ยมันผลิตไฟฟ้าได้ สามร้อย ครับผม ใช่ ผลิตไฟฟ้าได้ สามร้อย นะ สองเครื่องก็ หกร้อย และไหนจะเป็นไอ้เจ้าปั๊มก๊าซ ไหนจะเป็นไอ้เจ้า เอ่อ ออกซิเจน diffuser ทั้งสองเครื่องอ่าไม่ใช่สิเครื่องเดียวสินะ เดี๋ยวเรา ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะปิดการทำงานเจ้านี่ไปก่อนนะ ลืมไปนะว่าเราเองก็ต้องพึ่งออกซิเจนมาร์กค่อนข้างจะเยอะนิดนึง โอเคครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆอาณานิคมของเรานะดูเหมือนว่าเราจะมีปล่องไกเซอร์เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวขอดูหน่อยซิมันเป็นอะไร มันเป็นภูเขาไฟทองแดงครับอ่าก็ ยอดเยี่ยมนะอ่าเนื่องจากภูเขาไฟทองแดงเนี่ยคือถ้าหากว่าจะพูดกันตามตรงนะต้นเกมเนี่ยเรายังใช้ประโยชน์ไม่ได้เนื่องจาก มันร้อน <laughs> ใช่มันร้อนมันร้อนมากๆเลยเดี๋ยวเราจะทำการขุดไปก่อนนะแล้วก็วางน้ำอ่าแล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยเราค่อยมาว่ากัน ถึงจะบอกว่าวางน้ำก็เหอะคุณผู้ชมเรายังไม่สามารถเอ่อไปเอาน้ำจากปล่องไอ้น้ำอุ่นได้เลยนะอ่า แล้วก็น้ำตรงนี้เองก็ไม่ได้เยอะอะไรถึงขนาดนั้นนะนะ แล้วก็สังเกตจากข้างๆนะครับผมอ่าดูเหมือนว่าเราจะเจอไบโอมเหล็กละ ไม่แน่นะหลังจากไบโอมตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันน่าจะมีเจ้าเดโคอยู่อ่า ดังนั้นเมื่อมันมีเจ้าเดโคใช่ไหมเราก็จะโฟกัสกับการขุดไอ้เจ้าตรงนี้ก่อนครับตั้งค่าเป็นลำดับหกนะอ่าเนื่องจากเราเนี่ยต้องการจะเอา คือต้องการจะเอา สาหร่ายจากตรงนี้นะไปดูที่สาหร่ายนิดนึงครับผมสาหร่ายของผมเนี่ยมีอยู่ หกจุดแปด ตันละ ในเรื่องของออกซิเจนเนี่ยเราอาจจะต้อง เราอาจจะไม่ต้องกังวลไปสักพักกันนะก็ประมาณสักสิบ part อ่าไม่ใช่สิบ part สิบ cycle ได้มั้งสิบ cycle ยี่สิบ cycle ก็ประมาณนั้นเลยนะเราก็ไม่ต้องไปกังวลเยอะ แต่ว่านะถ้าหากว่ามันขุดตรงนี้ให้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการเจาะเข้าไปใน biome เหล็กครับ เมื่อเราเจาะเข้าไปใน biome เหล็กเนี่ยเราจะไปทำการจับไอ้เจ้าสิ่งที่เรียกว่า deco นะเพื่อที่จะเอามาเลี้ยง ทำเป็น deco ผิวมันใช่ในเมื่อเราทำเป็น deco ผิวมันสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้พลาสติกได้ใช่ก็ถือว่าเป็นการปั๊มเอาไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะ ดูเหมือนว่า oxyfern ต้นนี้เนี่ยมันจะ ใช้คาร์บอนไดออกไซด์หกร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมนะอ่าแล้วก็ใช้ อ่าแบบว่าสร้างออกซิเจนเนี่ยสามร้อยไม่ใช่สามร้อยสิสามสิบเอ็ดกรัมต่อวินาทีอืม มันคุ้มค่าไหมวะ เออมันเกิดคำถามกับผมขึ้นมานะว่า มันคุ้มค่าแล้วหรือเปล่าที่เราจะปลูกต้น oxyfern กัน ระหว่างเลือกเป็น electrolyzer นะอ่าใช่ระหว่างเลือกเป็น electrolyzer กับ oxyfern เราจะเอาอะไรดี เนื่องจากตอนนี้เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์ของเราเนี่ยเริ่มจะสูงขึ้นมาแล้วครับก็นะมันมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าหากว่าเราปลูกเป็นต้น oxyfern เนี่ยอ่ะ มันผลิต อ่าออกซิเจนเนี่ยสามสิบเอ็ดกรัมต่อวิแต่มันใช้น้ำเนี่ย สิบเก้าครับผมสิบเก้ากิโลกรัมนะ ค่อนข้างจะไม่คุ้มค่าเลยว่ะเออ ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเฮ้ย electrolyzer ใช่ไหม ไอ้เจ้า electrolyzer เนี่ย มันใช้น้ำที่เยอะกว่าก็คือ หนึ่งพัน กรัมนั่นแหละนะ ก็เป็นออกซิเจน แปดร้อยแปดสิบแปด กรัม แล้วก็ไอ้เจ้าออกซิเฟอร์เนี่ยใช้ สิบเก้า กรัม เออวะ ผมมองผิดไปนะ ใน อี พี นี้เนี่ยถ้าหากว่าเราทำปั๊มน้ำเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ห้องน้ำกันด้วยก็แล้วกัน เนื่องจากดูเจ้าสิ่งนี้ครับผม อ่า มันคือออกซิเจนเน่านะ เริ่มจะแพร่กระจายไปแล้ว เดี๋ยวถ้าหากว่ามีไอ้เจ้าสลามเข้ามาในอาณานิคมของเราแม้แต่สักนิดเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากครับ ลำบากมากเลย เอาละ มาดูกันที่ skill ของ dupe นิดหนึ่ง อ่ะ เอลลี่นะครับผมสามารถขุดหินซุปเปอร์แข็งได้ละ ก็กดเลือกไปเลย อ่ะ แล้วก็แฟรงกี้นะ เป็นเกี่ยวกับไอ้เจ้า ปศุสัตว์แหละ เออ ปศุสัตว์ ก็เดี๋ยวเราขออัพไปทางด้านของปศุสัตว์ก่อนนะ เนื่องจาก เอ่อ เดี๋ยวนะ อัพไปทางด้านปศุสัตว์ อืม ค่ากำลังใจเองก็บวกค่อนข้างจะเยอะนิดนึง หรือว่าเราดูแลโรงเพาะชำดี ง่ายๆครับ ตั้งเอาไว้ก่อน ใช่ สวมหมวกให้มันด้วยนะ ใช่ สวมหมวกให้มันด้วย เอ่อ โอเค โจซัวครับผม สามารถ อ่า วิจัยเกี่ยวกับดาราศาสตร์ได้แล้วนะ ก็ตั้งเอาไว้ก่อนกันแล้วกัน อ่ะ ลินซี่ครับผม เป็น dupe ตัวใหม่นะ ที่ผมเนี่ยรับมาตอนที่ อ่า เล่นนอกรอบมานะ อ่า เล่นนอกรอบไปนิดนึง เห็นมันน่าสนใจดีนะ มันเป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างก็เสริมไปเลย โอเค เอาละ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะทำการโฟกัสไปที่การสร้างไอ้เจ้านี่ครับผม มันคือ แปลงไฮโดรโปนิกครับผม อ่ะ เนื่องจากเราเนี่ยสามารถขุดหินแข็งได้แล้วใช่ไหม เราก็จะสามารถเปิดไอ้เจ้า ตรงนี้ได้ละ ก็เดี๋ยวขอทำเป็นพื้นที่ไปก่อนกันแล้วกัน สักประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเค เราจะทำการยกเลิกตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็สร้างเป็นประตูแบบแมนนวลครับ โอ้โห สร้างผิด โอเค กดยกเลิกไปนิดหนึ่ง โอเคครับผม แล้วเราก็จะสร้างเป็นบันไดนะ ขึ้นมาประมาณนี้ก็แล้วกัน ในส่วนของตรงนี้ครับผม มันมีเกี่ยวกับออกซิเจนเน่าอยู่นะ เออ ผมว่าผมต้องทำเป็นห้องสุญญากาศก่อนวะ เออ ไม่ ไม่ดิ เราจะทำเป็นห้องสุญญากาศทำไม นะ ในเมื่อ เอ่อ อันที่จริงแล้วเนี่ย เมื่อเราเปิดประตูนี้เนี่ย ออกซิเจนเน่าตรงนี้เนี่ย ก็จะเชื่อมต่อกับข้างใน มันทำให้ เอ่อ แพร่ออกซิเจนเน่าอะนะ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำเน่าครับ ดังนั้นแล้วผมเองก็จะทำมันเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนให้เราด้วยนะ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะได้แค่ฝันครับตอนนี้ เนื่องจากเรายังไม่ได้จัดการออกซิเจนเน่าตรงนี้เลยนะ อ่า ตอนนี้เนี่ยแคลอรี่ของเราเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ละ โอเค มันคงต้องถึงเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องปลูกต้นมิดวูดแล้วครับ ขุดไปประมาณนี้นะ แล้วก็จัดการทำการอาหารครับผม กับถางเพาะปลูก อ่า ปลูกเรียงไปอย่างนี้เลย โอเค ที่เหลือแค่รอให้ดูมาทำให้เสร็จนะ อ่า มันยังติดภารกิจเกี่ยวกับการสร้างบันไดและก็การขุดอยู่นิดหนึ่ง ก็ช่างมันครับ เอาละ ดูปสร้างฟาร์มให้เราเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูซิ เกี่ยวกับเมล็ด เอ่อไม่รูดนะก็ทำการปลูกครับแล้วก็คัดลอกค่าอ่ะตอนนี้เนี่ยเอาประมาณนี้ไปก่อน เอาละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมไปดูกันที่ Overlay Oxygen ใช่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มแล้วใช่ไหมมันเริ่มที่จะลามขึ้นด้านบนละ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีการจัดการที่ เร่งด่วนนิดนึงใช่เร่งด่วนนิดนึงก็ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการสร้างพื้นนะแล้วก็สร้างเป็นท่อก๊าซครับผมไปดูระบายก๊าซนะ หนึ่งอันสองอันแล้วก็ท่อก๊าซครับผมลากลงมาอย่างนี้ก็แล้วกันอ่ะ แล้วก็สร้างเป็นปั๊มก๊าซนะ อย่างนี้ครับผมแล้วก็ไฟฟ้าเป็นสายไฟธรรมดา อ่ะลากออกมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้เป็นพื้นครับผม เอ่อสร้างคลุมไปประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวค่อยมาสร้างทีหลังนะเจ้าตรงนี้ <laughs> ดูเบ้ยทำไมมึงโง่อย่างนี้วะ ทำการรื้อถอนเออ แหมอุตส่าห์สร้างมานะ โอเค เอาใหม่ดูสร้างให้เราใหม่ เออเองไม่น่าโง่ไปติดนะเมื่อตะกี้ แหม ยังมีหน้าวิ่งเลยไปอีกนะ โอเคครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยดูได้ทำการขุดให้เราเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นปล่องของไอ้เจ้าอ่าน้ำเน่าอะนะเออ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเอลลี่ครับผมเครียดไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละเดี๋ยวไปดูที่เอลลี่นิดนึงก็แล้วกัน โอเคนะเอลลี่อ่าเอาเอลลี่หัวหายเว้ย ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยคุณผู้ชม โอเคนะมันบอกว่าไซส์ที่มันเครียดนี่ก็คือมันขาดกำลังใจครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของกำลังใจดีกว่า ไปที่ Pitting Port ครับเกี่ยวกับ skill นะ เอลลี่เนี่ยขาดกำลังใจไปหนึ่งครับอ่า เนื่องจากผมว่าน่าจะเป็นเพราะการขุดหินซุปเปอร์แข็งได้เลยป่ะเอาละ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะทำการสั่งรื้อถอนไอ้เจ้าพวกนี้ดีหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราสั่งรื้อถอนเนี่ย ถ้าหากว่ามันสร้างไม่ทันนะเออมันก็จะ คลี่แตกกระจายใช่มันจะฉี่ฉี่เรี่ยราดอะนะก็ทำการรื้อถอนไปครับสองชิ้นนะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอให้ดูเนี่ยรื้อถอนให้เสร็จนะเราก็จะมาวางไอ้เจ้านี่กันนั่นก็คือ อืม อย่าบอกนะว่ายังไม่ได้วิจัย <laughs> จะสร้างจะสร้างละเออจะสร้างละใช่แต่ยังไม่ได้วิจัยนะก็ไปดูที่การวิจัยนิดนึงครับอ่าดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะวิจัยเป็นถังพักของเหลวอยู่นะก็เดี๋ยวรอให้วิจัยถังพักของเหลวเสร็จเนี่ยเราก็จะไปวิจัยเกี่ยวกับสุขาภิบาลกันใช่อ่า โอเคก็เดี๋ยวขอวาร์ปไปตอนนั้นเลยก็แล้วกันนะฟิว โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับอ่าสุขาภิบาลมาละก็เป็นส้วมชักโครกนะก็สร้างไปเลยแล้วกันนะอย่างเร่งรีบเนื่องจากเอลลี่เนี่ยความเครียดไปแปดสิบเอ็ดแล้วครับโอ้โห เยอะมากๆนะเออแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันที่การรักษานิดนึงครับเป็นก๊อกน้ำอ่าประมาณนี้ครับเอาละหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการต่อท่อน้ำครับอืมเดี๋ยว แปรรูปครับ เออเรายังไม่ได้วิจัยเกี่ยวกับไอ้เจ้านี่นะไหนดูซิ อ่ะ การกลั่นครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็มันน่าจะรออีกประมาณแป๊บนึงอะนะไม่เกินหนึ่งไซเคิลแหละผมคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็สร้างให้เราครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราสร้างท่อน้ำเตรียมเอาไว้ก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวดูซิทางเข้าทางนี้นะโอเคต่อท่อออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ลากมา โอเคส่วนด้านนี้เป็นท่อออกครับก็ต่อไปประมาณนี้ก็แล้วกัน อ่ะ ก็ต่อท่อออกมา อืม เราจะทำเป็นไอ้เจ้าถังพักของเหลวนะ หนึ่งอันแล้วก็ รู้สึกว่าไอ้เจ้าเครื่องนั้นเนี่ยมันจะต้องการสามช่องนะก็เดี๋ยวทำการรื้อถอนเจ้านี่ไปก่อนครับอ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อท่อเผื่อไว้ก่อนนะเออต่อท่อลอยอ่ะเขาเรียกต่อท่อลอย แล้วก็ต่อมาอย่างนี้ครับอ่ะโอเคนะที่เหลือก็เดี๋ยวรอให้ดูวิจัยเสร็จเลยก็แล้วกันนะแล้วก็เรามาสร้างเป็นเครื่องกรองน้ำอ่าเครื่องกรองน้ำตรงนี้ก็แล้วกันใช่แล้วก็เดี๋ยวทำการลากสายไฟเผื่อมันนิดหนึ่ง ก็ลากมาอย่างนี้เลยก็แล้วกันโอเค อ่ามันติดเชื้อโรคปอดสลามด้วยนะเออ เดี๋ยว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  เอาแล้วไงคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ อ่าออกซิเจนเน่าครับ โอ้โห มาได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาเขาเรียกว่า อ่าต้นตอก่อนนะต้นตอของไอ้เจ้าปอดติดเชื้อสลามนะ สรุปแล้วนะคุณผู้ชมผมไม่เจอเว้ยเออผมไม่เจอนะว่าปอดติดเชื้อสลามเนี่ยมันมาจากไหน อืมยังไงดีล่ะเนี่ย ก็เดี๋ยวทำอย่างนี้ดีกว่าอ่ะสร้างพื้นขึ้นมานิดนึง แล้วก็สร้างเป็น มันคือกระถางดอกไม้นะอ่ะ ก็นี่เป็นสูตรของผมมานะก็จะสร้างกระถางดอกไม้เนี่ยเพื่อที่จะจะเรียกได้ว่า อ่าให้มันแพร่เกสรนะเออให้มันแพร่ให้มันแพร่เกสรออกไปเพื่อที่จะปิดทางของไอ้เจ้าออกซิเจน ให้เจ้าปอดติดเชื้อสลามนะเออแล้วก็ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการสร้างเป็น deodorizer ครับ อ่ะอย่างนี้นะ หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น แล้วก็อืมอีกไหม อ่าตรงนี้ก็แล้วกันสี่ชิ้นแล้วก็ทำการลากสายไฟให้มันนิดนึงครับอ่ะตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยนะ โอเค อ่าฮะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเป็นเรื่องเร่งด่วนนิดนึงครับเนื่องจาก ถ้าหากว่าเราไม่แก้ไขวิกฤตนี้โดยเร็วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ ดูปของเราทั้งหมดเนี่ยจะตายด้วยการเป็นเชื้อสลามนะ แต่โชคดีนิดนึงนะที่ว่าโซนนี้เนี่ยมันไม่มีแต่ผมนี่แปลกใจมากเลยว่ามันมาจากไหนวะ เอาละเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ดูปเนี่ยทำการสร้างห้องน้ำเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคฮะคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมดูนี่ครับ เชื้อโรคปอดสลามเนี่ยเริ่มลามลงมาด้านล่างเลยนะอ่ะ ในตอนนี้เนี่ยผมก็เลยวางแผนที่จะสร้างปั๊มก๊าซนะนะแล้วก็ให้มันปั๊มก๊าซเข้าไปในนี้ก็คือสูดไอ้เจ้าออกซิเจนที่มันติดเชื้อปอดสลามเนี่ยเข้าไปให้หมดเลย โอเค ติดเชื้อโรคปอดสลามยังอยู่เอ่อยังอยู่ดีนะ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดหนึ่งอ่ะเหมือนกับไอ้เจ้า โจซัวอ่ะ มันติดเชื้อเริ่มเข้าไปสู่ระดับอีกหนึ่งระดับแล้วนะเออแล้วไอ้เจ้าแฟรงกี้ล่ะอ่ะเหมือนกัน เอาละ ต้องใจเย็นนิดนึงครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยอาณานิคมของเราเจอปัญหาแล้วเจอต่อนะเจอต่อ อืมตอนแรกเนี่ยจะสร้างเป็นอย่างนี้ดีหรือเราจะสร้างเป็นไอ้เจ้านี่เลย อ่าเกี่ยวกับไฟฟ้านะไฟฟ้า แล้วก็อืม ไหนดูซิเตาฟืนเออสร้างเป็นอย่างนี้แล้วกันเออมันจะได้ อ่าใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่านะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสร้างเป็นอย่างนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็สร้างเป็นบันไดขึ้นไป อ่าประมาณนี้ โอเค นะแล้วก็กดนิดหนึ่ง อ่ะได้อยู่ ที่เหลือแค่รอครับตั้งลำดับห้าเนี่ยเป็นระดับเจ็ดนะครับผม อ่าจะได้เร็วนิดนึง สร้างเป็นพื้นขึ้นมาครับผมอืม เก็บได้นิดเดียวเองนะ ก็สร้างเป็นพื้นประมาณนี้ครับ โอเคนะเราต้องการให้ดูปเนี่ยรีบสร้างให้เร็วที่สุดเลยนะเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยปอดติดเชื้อสลามไม่ไหวเลยครับ <laughs> ใช่ปอดติดเชื้อสลามเนี่ยไม่ไหวเลยนะ แล้วเราเนี่ยเองก็ทำการจัดการกับออกซิเจนเน่าที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะไม่ไงไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะลามมากเลยครับคุณผู้ชม โอเคต่อท่อก๊าซไปอย่างนี้นะแล้วก็ทำการปิดผนังครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดยกเลิกไปก่อนตรงนี้เดี๋ยวต้นมิดวูดเราตาย อ่ะตั้งลำดับงานเป็นระดับเจ็ดอ่าระดับเจ็ดไปเลยโอเค เดี๋ยวไอ้เจ้าตรงนี้ตั้งเป็นระดับเก้าครับ โอเคดูเหมือนว่าเครื่องก๊าซ ก๊าซของเราเนี่ยก็จะทำการพ่นออกซิเจนเข้าไปแล้วนะเออ แต่ว่ามันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่อีกนี่สิตรงนี้ อ่าโอเค มันคงจะไม่ไหลเข้าไปนะถ้าหากว่าออกซิเจนเนี่ยมันไหลเข้าไปพร้อมกับออกซิเจนเน่าใช่ อ่ามันก็จะแบ่งสองช่องครับและถ้าหากว่าคาร์บอนไหลเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะพังเลยนะเจ้าระบบตรงนี้เนี่ย ก็ได้แต่ภาวนานะ โอเคดูเหมือนว่า ไปดูกันที่ overlay สลามนิดหนึ่งครับอ่ะสลามนะกำลังขยับขึ้นไปละตอนนี้ใช่ขยับขึ้นไปละแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีเกี่ยวกับละอองเกสรดอกไม้ของเรานิดหนึ่งเดี๋ยวเรารอให้เจ้าหนอบัดดี้เนี่ยพ่นละอองเกสรดอกไม้มาอีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะใช่ โอ้ เกือบจะไม่รอดเนี่ยคุณผู้ชม โอเค เราตัดเรื่องนั้นไปก่อนครับ ไปดูกันที่แปรรูปครับ เราได้ไอ้เจ้าเครื่องบำบัดน้ำเน่ามาละ เราก็ตั้งไว้ตรงนี้เลยครับ อ่ะหนึ่งเครื่องครับ แล้วก็สร้างเป็นถังพักของเหลวตรงนี้นิดนึง เอาละ เราจะทำการต่อท่อน้ำกันมาครับ ต่อท่อน้ำนะ ท่อออกมายังท่อเข้า ท่อออกมายังท่อเข้า และก็ท่อออกไปยังท่อเข้า อ่า ท่อออกไปยังท่อเข้าอย่างนี้ครับผม อ่า แล้วก็ทำการลากไฟให้มันนิดหนึ่งนะ เอิ่ม โอเค ลากมาถึงนี้แล้ว ก็เชื่อมต่อไปเลย โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ น่าจะได้อยู่แหละ แล้วก็สร้างพื้นให้มันนิดหนึ่งตรงนี้ อ่า เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรารอให้ไอ้เจ้า เอ่อ ดูปเนี่ยทำการสร้างเจ้าเครื่องนี้เสร็จก่อนนะ แล้วเราจะทำการต่อท่อน้ำมาครับ ก็นะ อืม เอาเป็นประมาณไหนดีคุณผู้ชม ตรงนี้เลยก็แล้วกัน อ่ะ สะพานข้ามของเหลวมาตรงนี้เลยครับ แล้วก็ต่อท่อน้ำมานะ เอ่ม มันต้องเป็นท่อออกสินะ โอเค ยื้อเอาไว้อย่างนี้ก่อนก็แล้วกัน เอ่อ ดูตรงนี้ครับคุณผู้ชม ผมเนี่ยต้องการที่จะทำฟาร์มต้นอาร์เบอร์นะ ก็คือตอนแรกเนี่ยปลูกสี่ต้นครับ พิบทำการปลูกให้เราละ ใช่ เฮ้ย เจ้าพิบเอ้ย ยุ่งไปซะทุกเรื่องนะเจ้าพิบเนี่ย ดูเหมือนว่าเดี๋ยวไปดูกันที่สลามนิดนึงครับ อ่า ขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสลาม โอ้ ดูเหมือนว่าเดี๋ยวเราจะทำการต่อเจ้านี่มาก่อนดีกว่า ระบบอัตโนมัติครับ ต่อเป็นสวิตช์สัญญาณมาอย่างนี้นะ โอเค โอเคฮะคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าการสูบก๊าซเข้าไปยังตรงนี้ของเราเนี่ย จะได้ผลเว้ย อ่ะ ก็ดังที่เห็นแล้วนะ อ่า ไม่มี เอ่อ ปอดติดเชื้อสลามเหรอ อ่า ใช่ ปอดติดเชื้อสลามเนี่ยไม่มีเลยครับ ส่วนตรงนี้เองก็ไม่มีเหมือนกันนะ มีแค่ตัวละอองเกสร อ่ะ ที่เหลือก็แค่เป็นปอดสลามติดเชื้อตรงนี้ครับผม เนื่องจากตรงนี้เนี่ยยังมีออกซิเจนเน่าอยู่นะ นิดหนึ่งก็ผมทำการขุดตรงนี้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวสร้างเป็น deodorizer นิดหนึ่ง เอ่อ ออกซิเจนครับ deodorizer นะ ดักทางตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ไฟฟ้าครับ เอ่อ ลากลงมาอย่างนี้ ผมได้ทำการปิดไอ้เจ้าปั๊มก๊าซไปละ เดี๋ยวรอแค่ deodorizer เนี่ยทำงานครับ ตั้งค่าตรงนี้เป็นระดับหก อ่ะ โอเค ที่เหลือก็แล้วแต่ดูได้แล้วนะ <laughs> ว่าจะว่าจะทำให้เราเร็วขนาดไหน ในตอนนี้เองมันก็ยังสร้างเจ้านี่ไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะเอ่อเร่งมือในการจัดการกับสลามก่อนก็แล้วกัน ทำการรื้อถอน อ่า เดี๋ยวเลือกสิ่งปลูกสร้างก่อน ห้อง ห้องส้วมที่เหลืออยู่นะ ทำการรื้อถอนซะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นส้วมชักโครกกัน ใช่ ส้วมชักโครก แล้วก็เป็น อ่า เกี่ยวกับอ่างล้างมือนะ อ่า ที่เหลือก็แค่รอให้รูปเนี่ยทำเสร็จก่อน อ่า เสร็จจากงานของมันก่อนนะ โอเคครับ เราก็ทำการสร้างเป็นห้องน้ำเลยก็แล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการรักษาครับ เป็นก๊อกน้ำล้างมือ โอเค ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเลยนะ ที่เหลือก็รอแค่ดูปสร้างให้เราจนเสร็จครับผม อ่า โอเคครับผม มันก็ได้สร้างห้องน้ำให้เราเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไหนดูใน overlay ห้องนิดหนึ่ง มันเป็นห้องน้ำระบบท่อครับ ก็จะบวกกำลังใจสองใช่ไหม อ่า ใช่จริงๆด้วย อ่า แล้วก็ค่าความเครียดของลินซี่ เอ่อ ไม่ใช่สิ เอลลี่ใช่ไหมเมื่อตะกี้ที่เครียดเนี่ย อ่า ลดลงหมดแล้วครับ ลดลงจนเหลือศูนย์ละ เฮ้อ ก็แก้ปัญหาไปทีละอย่างทีละอย่างอะนะ อ่ะ ไปดูในเรื่องของสลามตรงนี้นิดนึง สลามตรงนี้เองก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่กระจุกนี้กระจุกเดียวแล้วครับ เป็นออกซิเจนเน่านะ แค่ ห้าพันหนึ่งร้อย ตัว ก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามันดันเล็ดลอดออกมาตรงนี้เนี่ย ไอ้เจ้า Deodorizer ก็จะทำการเคลียร์ให้เรา เอาเป็นว่า part หน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจอย่างจริงๆจังๆกันนะ อ่า part นี้เนี่ยตอนแรกกะว่าจะสำรวจนั่นแหละ แต่ ทำไปทำมาเนี่ย มีทั้งเรื่องของสลาม มีทั้งเรื่องของ อ่า ความเครียดเอ่ย มันก็ระดับน่าจะรอดอะนะ เออ นี่แค่ระดับน่าจะรอดนะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมให้ผมเล่นดาว โอเอซิส คุณผู้ชมลองคิดดูว่ามันจะขนาดไหน อ่า ก็นะ ใน part นี้เนี่ย ก็เราได้สร้างฟาร์มครับผม อ่า อาหารของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปแล้วนะ เป็น สามหมื่นสี่พัน ซึ่งก็อยู่ในระดับที่ไม่เล็ก เออ ไม่ใช่สิ ไม่น้อยหรือไม่มากจนเกินไป ใช่ และเราก็ได้สร้างฟาร์มต้น arbor ครับ อ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีลูก arbor นิดหน่อยนะ เออ เราเนี่ยได้สร้างฟาร์มต้น arbor เพื่อที่จะใช้งานเกี่ยวกับไอ้เจ้า พวกเตาฟืนเนี่ยนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นห้องน้ำระบบท่อครับ เพื่อที่จะลดค่าความเครียดของเอลลี่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผมขอปิดด้วยพิทติ้งพอร์ตกันแล้วกันนะ กดทำการเลือกพิมพ์เขียวครับ เอาละ ดูเหมือนว่าจะมี dupe สองคนนะ ก็คนแรกมีฟเนี่ยผมไม่สนใจครับ คนที่สองสติงกี้ เกี่ยวกับการดูแลฐานและการตกแต่ง ซึ่งตอนนี้มันยังไม่จำเป็นนะนะ ขอเป็นอาหารอย่างเห็ดทอดก็แล้วกัน พิมพ์มาครับ โอเค ใน part นี้เองมันก็จะยุ่งๆหน่อยนะ เออ ก็สำหรับ part หน้าเนี่ย ผมจะเจอปัญหาอะไรอีก ก็อย่าลืมมาติดตามกันครับ สำหรับ part นี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย